พาท่านผู้ชมดูข้าวโพดกันดีกว่าครับ สวยเหลือเกิน นี่ เมื่อ 2 เดือนที่แล้วก็ยังตั้งไข่อยู่เลย เล็กๆ ตอนนี้ก็จะตั้งท้องมีลูกแล้ว นี่กำลังจะโตครับกำลังสมบูรณ์โอ้ยาวยาวยาวเดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆก่อน ตรงนี้ปลีสุดหรือยังครับเนี่ยยังครับ ต้นกล้วยไม่ค่อยสวยครับ เพราะว่าต่อเนื่องจากแล้ง หน้าแล้งก็เลยทำให้กล้วยแบบไม่สวยต้นมันสูงๆยาวๆรีบๆครับแต่งให้นิดหนึ่งนี่ชะอมไม่ได้แต่งโอ้โหดูกิ่งก้านยาวมาก แต่งแล้วตอนนี้ ต้นสูงมาก แต่งเขาจะแตกกิ่งสวยแล้วก็เป็นพุ่ม อย่างนี้สวย <laughs> สวยแบบสูงอย่างเดียวครับ นี่ตัดแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูข้าวโพดสักนิดหนึ่งก็สวยจังเลย ที่เห็นต้นเล็กๆนะครับ ที่เคยให้ดูนู่น สุดนู้นเลยนี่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 แม่ท่านผู้ชมได้เห็นครับโอ้โหฝักกำลังออกเลยกำลังงามครับ ส่วนใบก็จะมีแมลงกัดมั่งอะไรมั่งก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาเพราะว่าอยู่ตามสวนตามไร่ตามป่าก็จะเป็นอย่างนี้ครับแมลงก็จะรบกวนนี่นะครับโอ้พาดูให้สุดเลยคือได้อานิสงส์จากฝนแล้วครับท่านผู้ชมโอ้โหถึงได้สวยงามขนาดนี้ ดูให้สุดเลยนู่นถ่ายไล่เลยครับผมมาตรงนี้เลยครับโอ้โหปีนี้น่าจะอุดมสมบูรณ์น่าจะดีครับฝนจะทิ้งช่วงหน่อยแต่ว่าข้าวโพดนี่ก็เก็บความชุ่มชื้น